นี่น้องเบ้ น้องเบ้เป็นพ่อครัวนะครับวันนี้ นี่ ขอแท้น้องเบ้นี่สุดยอดเลยนะครับทุกคนนะ
อร่อยนะอร่อยจนลิ้น
โอ้โหดูแม่งน่ากินที่ฝ้ายเลย
คุณลุงทำกับข้าวให้กินนะครับ เมื่อกี้น้องเบสผัด น้องเบสไปทำธุระส่วนตัวนะครับทุกคน คุณลุงก็เลยต้องมาผัดแทนนะครับ นี่ใส่ผักเข้าไปด้วย โอ้โห
ไม่น้องเบนพาแต่ลุงปรุงนะ
ใช่ น้องเบสผักได้ลุงปรุงนะครับ
ไปถ่ายใกล้ดิเพื่อน สวยนั่นน่ะ
ใช่ วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนวัดนะ
สวัสดีครับ
นี่เพื่อนวัดนะคนนะ นี่
อืมอันนี้เขาเรียกว่าเป็ดอะไรเพื่อน
ผัดเผ็ดหมูป่านะครับ อือหือ หมูป่าตลาดนัด อืม
อือหือ วิลลี่กู้ไหมมา
โอ้วะ
เดี๋ยวนี้เพื่อนก่อน
สุดยอดเลยนะครับทุกคนนะ
ครับทำไมให้
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ กินข้าวกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวมันตัว
มาก็ฝีมือมาโจ้หนึ่งวันนะครับทุกคนนะ
เดี๋ยวนะ
ชิมฝีมือมังโจ
เอาได้มา
คือ
นะ
เพื่อนเอ้ยพ่อของเพื่อนวัดของเรานะครับ วัดเดินป่าเดินเขานะ
ครับผม
ส่วนน้องเบสก็คนเดินป่านั่นทุกคนนะ โอ้โห
ต้องตังให้ผู้ใหญ่ก่อน ขอบคุณครับ
อืม
น้องเบกนี่น่ารักจริงๆนะ
กระดูกหมูป่านี่เล็กมากเลยนะ
เล็ก
น่าจะเป็นลูกหมูลูกหมูป่า
ลูกหมูเพิ่งคลอดเพิ่งคลอดแล้วก็ไปตีมา
<laughs> ลูกหมูป่าอ่ะเพื่อน
อืม
ไอ้ไอ้พวกแก
อืม
เนี่ย
แล้วก็เรามีผักธรรมชาตินะทุกคนนะ
ใช่
อืม ลองไปกินให้ดูดิ
อืม
อืมแจ่ม แจ่มแจ่มเลยนะเพื่อนนะ
จะแจ่แล้ว แจ่กว่านี้ก็ไม่แม่แล้ว
ใช่สุดยอดเพื่อนเราเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมไปเดินป่ากันต่อไหมเนี่ย
เป็นไง
อร่อยเนี่ย
อย่ารู้อ่ะโอ้ยละ
อื
คือเอามาสู่
เนี่ยโอ้ยละกับมึงเอามาสำลักว่ะ
ดูดิ ขนาดเพื่อนวันเนี่ยทำแกงอร่อยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวก็ไม่เคยกินครั้งแรก
ถ้าพ่อทำนี่จะอร่อยขนาดไหนนะครับทุกคน
โอ้ยเลย
<laughs>
ยังใส่ก็ยัง
อืม
เดี๋ยวอุ้ยแล้วนะ
โอ้ยยังใส่ก็ยัง
โอ้โหน่ากินมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้องยี่ไหม
ไม่ไม่ใช่หรอก
อร่อยนะทุกคน
น้ำพริกป้าอร่อยนะ
อันนี้น้ำกินได้ป่ะอันนี้น้ำอะไร
กินน้ำแล้วอ้วนเลยบนน้องเพชร
อันนี้น้ำอะไรเหมือน
เลยก็เออวาล่า
จะ
กินน้ำเลย
จะบอกให้เนอะเอาถังมาซื้อถังมา เนาะ
ถ้าไม่กินพวกมันก็ตายอ่ะตรงเนี้ยเราถ้าเราไม่กินเราก็ต้องตาย เพื่ออยู่
ถ้าคนในเมืองกินไม่ได้นะ
ไม่ได้
อยู่โถแล้วโดนอุ่นนะไปท้องเสียเพราะว่าร่างกายมันปรับไม่ได้
อันนี้วานยังได้เลย
เกี่ยวปลา เนี่ย มันเก่าแล้วเนี่ยไม่ค่อยอร่อยไม่หรอ อย่ากินแล้วอร่อยเลย เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเนี่ย
มันเกิดอะไรเหรอ
ดีมันเลยชวนน้าใต้นานนะ
นั่นมันเราเนี่ยเออปลายอ่ะ ครึ่งกิโล
หมอมุกูนะ
เออ
เอาแค่ลองชัวร์
อืม เมื่อเราได้แล้วก็ได้เปลือกได้ ไม่ได้อันนั้นละมาเออถ่ายได้ได้ป่ะเออ เออจุจุซ้อมมง
หมอสม
เดี๋ยวสามโมงเปล่าเดิมเลย
มันเรียกอะไรอ่ะ
ก็不当选位นะ
เออ
อ๋อ
จุซ้อมมงเหลือเลยเออป้าโอ้ยอะไรนะอย่างเนี้ยได้เลย
อ๋อ
นี่ทุกคนเราจะไม่ลืมน้ำพริก เผาชายลมณ์ดีนะครับ นี่
ไม่ใช่น้ำพริกนางกุหลาบอะ
นางกุหลาบก็ทำนางกุหลาบก็ทำได้แต่ว่ามันคนละสติกเกอร์นะครับ
อือฮึ ทำทำทำร่วมกัน
ใช่ไหมเพื่อน แก้เลยนะเพื่อน นี่ทุกคน
สุก็เขาเขามาทำใจเขาเลย
อร่อยนะครับพี่ๆของ ของเพื่อนชัยเนี่ยผมกินแล้ว
ก็
อร่อย
วันที่ยี่สิบสอง
ประมาณนี้ใช่ไหม
อืม
เพื่อนระวัง
เดือนเนี้
ไอ้ไอ้น้ำ
อ่ะเพื่อน
ยตุลาตุลาตุลาเนี่ยใช้เวย
ไม่ใช่เชื้อแดงมันจอ
ไอ้ก็ใกล้เอ่อวันที่เอ่อ
นี่นะครับทุกคน
ยี่สิบ
ว้าว
สุดอันนี้ทำสูตรใหม่นะอันนี้มีหน่อสูตรหน่อไม้จากธรรมชาตินะครับ
สูตรหน่อไม้ด้วยใช่ไหม อือฮึ
เดี๋ยวว่ามึงเอามาสวยเดี๋ยวเอาใบ
จะ จะธรรมชาตินะครับ
ใช่
ใช่ไหม
ทุกคนนะ
ไอ้เอาแบบใบอ่ะ
เอาใบออกมาโอ้ยอ่ะ
เอาเอาเนาะสวยเลย
เดี๋ยวก็ไม่เคยกินเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
อืม
กำลังเหวอ่ะ
อืม
ลองเห็นด้วย
อืมอร่อย
อันนี้สูตรเลยนะ
สูตรหน่อไม้
เผ็ดไหมพี่
สูตรหน่อไม้ เขาเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยใช่ไหม
อืม สุดยอด ทุกคนอืม
ของ
สูตรนี้กระปุกนี้เก็บได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะครับทุกคนนะ
สูตรนี้ผมบอกเลยนะครับว่า ทางนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าใครได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังอร่อยมากพี่
ใช่
นะครับราคาเนี่ยคุ้มด้วย
คุ้มมาก
ร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีไหมพี่หรือว่าต่างหาก
ถูก ส่งไม่ฟรีครับ
อ๋อ
ส่งครับ
คิดค่าส่งด้วยนะครับ
ส่งไม่แพงนะแต่ว่าเราคิดแค่สี่สิบห้าบาทเพราะว่าน้ำพริกน้ำหนักสามร้อยกรัมเพื่อน
อืม
โอ้สามร้อยกรัม
หนักนะครับทุกคนนะสามร้อยกรัมนี่หนักนะนะ
กินได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับพี่
เพราะว่าค่าส่งเราคนเขาช่างนะ
อืมเขา
อืม
นะทุกคน
คิดตามก็คิดตามน้ำหนักอ่ะ
จริงๆแล้วค่าส่งไม่มีกำไรอะไรเลยนะไม่ได้กำไรเลย
อืม
นี่พี่แล้วก็
ค่ากล้องนี่
<coughs>
ค่าการแตกอีก
อร่อยมากแล้วก็เผ็ดน้อยนะครับ
ใช่
นี่เลยนะ
อืม
ว้าว
อืม
มาเดี๋ยวผมลองชิมมั่ง
เมื่อกี้เอามาเต็มกระปุก อันนี้ยุบละ
อร่อยจริงพี่
<laughs> ยุบแล้วนะครับทุกคนนะ
ขอชิมมั่งอันนี้สูตรหน่อไม้ใช่ไหมเพื่อน
ใช้สูตรหน่อไม้เพื่อน
สูตรใส่หน่อไม้
อร่อยให้หกพี่
สกปรกให้
ไม่ให้พี่อร่อยสุดยอด
ไม่มีไม่มีโสกปรกเลย
<laughs> ไม่มีไม่มี
เราทำอะไรสักอย่างให้พี่
ใส่ถุงมือ
เอฟ ซีกินเนี่ยก็คือแบบต้องสุขอนามัยต้องมาก่อนความสะอาดเราต้องมาก่อนนะ
ใช่ หัวเพื่อนซับไปกำแล้วเหรอ
นี่นะครับ น้ำพริก เพื่อนชัยกินกับมาลาขี้นก
อืม กินกับผักในข้าวกันหมดนะเพื่อนนะ
อืมโคตรอร่อยอ่ะ ทุกคน นะฝากไป อุดหนุนเพื่อนชายผมด้วยอร่อยจริงๆรับประกันจากวัดเดินป่าเดินเขา
ครับ ใช่นะครับทุกคน
อืม
ไม่ใช่แค่วัดนั้นป่านั้นเขานะเบสคนนั้นป่าก็รีวิวเหมือนกันนะครับ
การันตีให้ด้วย
อือหือ
สุดยอด
จริงชิมุป่องอ่ะ
อืม
อือหือ
มีหน่อไม้นะครับทุกคนนะ มีหน่อไม้ ธรรมชาติ
อือหือ
สุดยอด ที่เราท่าสามนะครับแล้วก็คุณลุงคุณนาก็ได้กินข้าวเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ
สวัสดีครับ
แล้วเราก็จะเตรียมตัว
เดินทางกลับแล้ว
เดินทางกลับแล้วนะครับทุกคนนะ
ครับผม
พี่ๆท่านไหนที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันต่อไปนะครับ พี เอฟ ซี เนาะ โอเคทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย